หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคย เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในผู้เล่นที่มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะเป็นอันดับต้นๆเลยว่า สรุปแล้วเขาจะหายกลับมาคืนทีมของเราได้ทันเกมนัดคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เรามีโปรแกรมฟาดแข้งกับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่สนามเวมบลีย์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้หรือไม่อย่างไรกัน เขาคนนั้นก็คือในรายของทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวหายหน้าจากทีมของเราไปพักใหญ่ๆทีเดียวในการแข่งขันช่วงปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชีย เนื่องจากเขาต้องมีการถอนตัวออกมาจากการทัวร์ดังกล่าวข้างต้นก่อนเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ เนื่องด้วยเหตุผลส่วนตัวจากปัญหาการเข้ารับการผ่าตัดของภรรยาสาวแสนสวยของเขานั่นเอง แรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าสล็อตน่าจะกลับมาลงสนามได้ทันเกมการอุ่นเครื่องกับทางแอตเลติกบิลเบาที่เป็นการส่งท้ายการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นให้กับทีมของเราเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดเราก็ไม่ได้เห็นเขามีรายชื่อทั้ง 2 เกมดังกล่าวไม่ว่าจะเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริง หรือแม้กระทั่งตัวสำรอง นั่นหมายความว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้ตัวของทางอาริสันเองก็เพิ่งจะได้ลงเล่นให้กับทีมของเราในช่วงปรีซีซั่นไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ในเกมที่เราลงเล่นเจอกับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะมีส่วนร่วมค่อนข้างน้อยทีเดียวในการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ แต่ล่าสุดมันก็พอจะมีข่าวดีให้แฟนบอลอย่างเราๆได้ใจชื้นขึ้นมาบ้าง เมื่อทาง X อย่างเป็นทางการของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็มีการปล่อยภาพตัวของทางอาริสันขณะที่เขากลับมารายงานตัวฝึกซ้อมที่สนามซับแอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสภาพร่างกายของเขาณปัจจุบันก็เรียกได้ว่าฟิตสมบูรณ์พร้อมอีกด้วย ทั้งนี้เขามีการมารายงานตัวตั้งแต่ช่วงเช้า และเจ้าตัวก็ได้รับการคาดหมายว่าจะมีส่วนร่วมในการเผชิญหน้ากับทางคริสตัลพาเลซในช่วงสุดสัปดาห์นี้อีกด้วย ซึ่งผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็คือตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตในดัชแมนของเราเองที่เขาก็ยอมรับว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้เห็นตัวของทางอาริสันเฝ้าเสาเป็นตัวจริงด้วยซ้ำไป ขณะที่นักเตะรายอื่นๆที่ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บและไม่สามารถที่จะลงสนามช่วยทีมของเราได้ในการแข่งขันเกมนี้ ก็ยังมีทั้งในรายของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์และทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลที่ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณเส้นเอ็นร้อยหวายรวมไปถึงกล้ามเนื้อตามลำดับ ขณะที่ในรายของทางเวอร์กิลฟานไดเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมของเราที่ก่อนหน้านี้ก็มีอาการป่วยในตอนนี้เขาเองก็กลับมาฟิตพร้อมแล้วพร้อมลงสนามด้วยเช่นเดียวกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงเคสของทางอาริสันเบเกอร์กันไปแล้ว เราจะขยับมาดูเรื่องการไล่ล่าความสำเร็จส่วนตัวของเขากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลของเขาถึง 4 คนมีรายชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ประจำปีนี้ ได้แก่ในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวอร์กิลฟานไดค์อเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ และทางฟลอเรียนเวียตแต่ตัวของทางอาริสันเองนั้นก็เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้ากันเลย เมื่อล่าสุดทางนิตยสารฟรองฟุตบอลก็มีการประกาศรายชื่อ 10 ผู้รักษาประตูที่เข้าชิงรางวัลยาซินโทฟี่ประจำปี 2025 หรือในอีกนัยยะหนึ่งก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งตัวอาริสันของเราก็ติดโผเข้าชิงรางวัลดังกล่าวข้างต้นด้วย ซึ่งนอกเหนือจากในรายของทางอาริสันจากทีมของเราแล้วอีก 9 ผู้รักษาประตูชั้นนำที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลในปีนี้จะประกอบไปด้วยยาซินบูโนของทางอัลฮีลาลและทีมชาติโมร็อกโก ลูคัสเทวาลีเยจากทางสโมสรตราหมาลิว ทีบัวกูตัวจากทางเรอัลมาดริดและทีมชาติเบลเยียม จานลุจิ ดอนนารุมม่าของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงกับทางทีมชาติอิตาลี เอเมลิโน มาติเนสของทางแอสตันวิลล่าและทีมชาติอาร์เจนตินา ยานโอบรักของทางแอตเลติโกมาดริดและทีมชาติสโลเวเนีย ดาวิดรายาของทางอาร์เซนอลและทีมชาติสเปน แมตต์เซลจากทางนอตติงแฮมฟอเรสต์และทีมชาติเบลเยียม ยานซอมเมอร์จากทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานและทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งจากรายชื่อทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ตัวเต็งที่มีโอกาสจะคว้ารางวัลนอกจากทางอาริซอนของเราแล้ว ก็มีทางตัวของมาร์ติเนส ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลนี้ในปี 2023 ถึงปี 2024 ดอนนารุมม่าที่นำพาปารีสแซงต์แชร์แมงคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้ เช่นเดียวกันกับการเป็นทริปเปิลแชมป์ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเขาอีกด้วย ซึ่งเราก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์หวังให้ตัวของทางอาริสันประสบความสำเร็จในการคว้ารางวัลนี้มาครองให้จงได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญในแนวรุกของเราที่กำลังเก็บข้าวของจะย้ายออกจากสโมสรไปในอนาคตอันใกล้นี้ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีการยืนยันออกมาชัดเจนแล้วว่า เขาสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปอยู่กับทางอัลฮีลาลสโมสรเงินถุงเงินถังจากประเทศซาอุดิอาระเบียได้ด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 53 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 46 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหาก ขณะที่ตัวของทางนูนเยสเองก็สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางต้นสังกัดใหม่ของเขาได้เรียบร้อยแล้ว และเจ้าตัวจะรับทรัพย์แบบเหนาะๆมากถึง 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยไม่ถูกหักภาษีอีกด้วยสำหรับสัญญาที่เขามีการเซ็นสัญญาไปจนกระทั่งถึงปี 2028 หรือเป็นสัญญาระยะเวลา 3 ปีด้วยกันนั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่น่าประทับใจก็คือเราได้เห็นตัวของทางดาร์วินนูนเยสนั้นมีการเดินทางกลับมาที่สนามซ้อม แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ของสโมสร เพื่อเป็นการล่ำลาบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขาเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งในการเดินทางมาในครั้งนี้ของทางนูนเยสก็ทำให้เขามีโอกาสได้พบปะกับทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือใหญ่ของเรารวมไปถึงบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดด้วย บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นและมันก็แสดงออกให้เห็นถึงความรักที่ตัวของทางนูนเยสนั้นมีต่อทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเป็นอย่างยิ่ง ทว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการล่ำลาบรรดาเพื่อนร่วมทีมและคนที่มีความเกี่ยวข้องกับสโมสรของเราทั้งหมดแล้ว ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้กระบวนการต่อไปก็คือการที่ทางนูนเยสจะมีการขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางออกจากประเทศอังกฤษ และจุดหมายปลายทางของเขายังไม่ใช่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่เจ้าตัวจะเดินทางไปที่ประเทศเยอรมันก่อน หลังจากเขามีการนัดหมายกับบรรดาทีมแพทย์ของทางอัลฮีลาลเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรที่ประเทศเยอรมัน แล้วหากการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นเป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้ โดยไม่ได้พบปัญหาใดๆ ระหว่างการตรวจร่างกายของเขา ตัวของทางนูนเยสถึงจะมีการลงนามเซ็นสัญญาสำหรับการย้ายทีมไปอยู่กับทางอัลฮีลาลและจากนั้นถึงจะมีการเดินทางไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ก่อนจะมีการชูเสื้อเพื่อเปิดตัวเขาเป็นนักเตะลูกทีมคนใหม่ของทางซิโมเน่ อินซากีที่เป็นคนผลักดันดีลนี้อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดต่อไปตามลำดับนั่นเอง ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการย้ายทีมของทางดาร์วินนูนเยสกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย หลังจากก็มีเพื่อนๆบางท่านบอกว่าทำไมค่าตัวของทางนูนเยสนั้นถึงได้ถูกขนาดนี้ มันควรจะสูงกว่านั้นหรือเปล่ากับการปล่อยนักเตะระดับนี้ออกจากสโมสรของเราไป ซึ่งในเบื้องต้นก็อย่างที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดมีการออกมายืนยันไปแล้วว่า ค่าตัวในการย้ายทีมของทางนูนเยสจะอยู่ที่สนนราคา 53 ล้านยูโร แต่เขาก็มีการชี้ลงไปอย่างชัดเจนเลยว่า นั่นเป็นเพียงแค่ค่าตัวเบื้องต้น ยังไม่นับรวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆ ซึ่งในส่วนนี้ยังไม่ได้มีการระบุออกมาว่าอยู่ที่เท่าใดกัน แต่หากเราไปดูคำกล่าวอ้างของทางจานลุก้า ดิมาซิโอ นักข่าวจากทาง Sky Sport อิตาเลียก็บอกว่าค่าตัวของเขาหากมีการรวมทุกอย่างแล้วจะตกอยู่ที่ตัวเลขประมาณ 65 ล้านยูโร แต่แม้กระนั้นหากเรานับเฉพาะค่าตัวในเบื้องต้นที่มีการยืนยันออกมาแล้ว การขายตัวของทางนูนเยสออกไปด้วยค่าตัวเท่านี้ ก็ถือได้ว่าเป็นดีลที่ไม่แย่เลยสำหรับทีมของเรา และเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าอันที่จริงแล้วมันทำให้ตัวของทางนูนเยสทำสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่ถูกขายออกไปด้วยค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับที่ 6 ในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราเลย ทีนี้เราจะมาไล่เลียงกันดูกันดีกว่าว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้น นักเตะคนไหนกันบ้างที่ถูกขายออกไปแพงที่สุดสำหรับทีมของเรา ซึ่งค่าตัวที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังในตอนนี้ มันจะนับเฉพาะค่าตัวในเบื้องต้น ไม่นับรวมเกี่ยวกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆ คนที่ทำสถิติเป็นค่าตัวแพงที่สุดที่ถูกขายออกไปจากทีมเรา ก็คือในรายของทางเฟลิเป้ คูตินโญตอนที่เขาย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 135 ล้านยูโร ซึ่งในส่วนนี้เหมือนที่บอกนะครับ มันจะไม่เต็ม 142 ล้านปอนด์แบบที่ทุกคนเข้าใจกัน เพราะอันนั้นมันคือต้องรวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมทุกอย่างแล้ว ส่วนอันดับที่ 2 ก็ยังเป็นการขายนักเตะให้กับทางบาร์เซโลนาด้วยเหมือนกัน แต่เป็นเคสของทางหลุยส์ซัวเรสที่ย้ายออกไปด้วยสนนราคา 82.7 ล้านยูโร อันดับที่ 3 ก็เพิ่งจะเกิดขึ้นแบบสดๆ ร้อนๆ ในการปล่อยตัวทางหลุยส์ดิอาซไปให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกที่ 70 ล้านยูโร ซึ่งอย่างที่บอกว่าอีก 5 ล้านยูโรมันคือส่วนของเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมที่เรายังไม่ได้นับมารวมในชาร์ตนี้ อันดับที่ 4 ถึงจะมาเป็นทางราฮีมสเตอร์ลิงตอนที่เขาตัดสินใจแยกทางกับทีมของเราไปอยู่กับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 63.7 ล้านยูโร อันดับที่ 5 เป็นทางเฟร์นันโด ตอเรสที่ย้ายไปอยู่กับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซี 58.8 ล้านยูโร ก่อนที่จะมาเป็นอันดับที่ 6 ของทางดาร์วินนูนเยสที่ย้ายไปอยู่กับอัลฮีลาล 53 ล้านยูโร อันดับที่ 7 คือทางฟาบินโยตอนย้ายไปอยู่กับทางอัลเอติฮัด 46.7 ล้านยูโร อันดับที่ 8 จาเรลคอนซาย้ายไปอยู่กับทางเลเวอร์คูเซน 35 ล้านยูโร อันดับที่ 9 ชาบิอลองโซตอนถูกขายไปให้กับเรอัลมาดริด 34.5 ล้านยูโร และอันดับที่ 10 ซาดิโอมาเน่ที่ถูกปล่อยตัวไปให้กับทางบาเยิร์นมิวนิก 32 ล้านยูโรตามลำดับ ซึ่งข้อมูลทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ถูกประมวลออกมาโดยทาง Transfer Market เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวค่าตัวที่เราได้จากการขายตัวของทางนูนเยสออกไปดังกล่าวข้างต้น เพราะหลายคนก็มีการค่อนขอดว่าลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้มีการจ่ายเงินค่อนข้างที่จะสุรุ่ยสุร่ายกันเลยทีเดียว กับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาแบบไม่บันยะบันยัง ซึ่งณปัจจุบันหากเรานับรวมนักเตะใหม่ 7 คนที่เรามีการซื้อตัวเข้ามาณช่วงเวลานี้ ได้แก่ในรายของทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่ เชเรมี่ฟริมปง อาร์มินเป็กซี่ ฟลอเรียนเวียต มิลอสเคอร์เกส เฟดดี้วูดแมน และทางฮูโกเอเกติเก ทีมของเราก็มีการใช้จ่ายเงินไปแล้วสูงถึงระดับ 298 ล้านปอนด์ แล้วหากเราดูในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งจะคาบเกี่ยวตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคม รวมไปถึงช่วงตลาดซัมเมอร์ที่แล้วด้วยก็จะมีอีกหนึ่งดีลของทางเฟเดริโกเคียซาถูกบวกเข้ามาอีก 12.5 ล้านปอนด์ ซึ่งหมายความว่าในรอบปีที่ผ่านมาทีมของเรามีการจับจ่ายใช้สอยเงินไปแล้วถึง 310.5 ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งเมื่อพูดมาถึงจุดนี้มันดูเหมือนว่าเราจะมีการทุ่มเงินออกไปค่อนข้างมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ได้สังเกตเลยก็คือในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นสำหรับการขายนักเตะออกไปจากสโมสรของเรานั้น เรียกได้ว่าทำเงินไม่แตกต่างกันเลย เพราะหากเรานับค่าตัวล่าสุดของทางดาร์วินนูนเยสเข้าไปด้วย ตามการรายงานข่าวของทางแอนฟิลด์เซกเตอร์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ชี้ชัดว่าลิเวอร์พูลมีการขายนักเตะออกไปได้ทะลุหลัก 250 ล้านปอนด์ไปแล้ว และหากนำมาหักลบกลบหนี้กับที่เรามีการซื้อนักเตะใหม่เข้ามา ก็เท่ากับว่ามันมีเงินไหลออกจากสโมสรไปจริงๆ เพียงแค่ประมาณ 60 ล้านปอนด์เท่านั้นในรอบ 12 เดือนนี้ ลิเวอร์พูลมีการขายนักเตะทะลุหลัก 250 ล้านปอนด์ไปแล้วในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา หากมีการนับรวมการย้ายทีมของทางดาร์วินนูนเยสออกจากสโมสรไปแอนฟิลด์เซกเตอร์โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ของพวกเขา แล้วนั่นยังเป็นก่อนหน้าโอกาสการขายตัวของทางคอสตาซิมิคาสเฟเดริโกเคียซาฮาวิเอลเลียตและทางเบนโดออกไปอีกด้วย นั่นเป็นการเน้นย้ำให้เห็นถึงความสามารถของสโมสรที่สามารถจะทุ่มเงินได้มากกว่านี้อีก หากเราสามารถหานักเตะที่ใช่ได้ในตลาดซื้อขาย ไหนๆก็พูดถึงโอกาสการเสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงท้ายของตลาดรอบนี้กันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่เรากำลังเดินหน้าใส่เกียร์ 5 หวังที่จะคว้าลายเซ็นของเขามาครอบครองให้ได้ ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง หลังจากในตอนนี้ตัวของทางนักเตะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเข้าขั้นแตกหักกับทางต้นสังกัดของเขาไปแล้ว หลังจากถูกทางนิวคาสเซิลมีการสั่งการ 2 คำสั่งลงมาติดๆกัน ไล่มาตั้งแต่การที่ให้เขาแยกซ้อมเดี่ยวห้ามเข้าไปร่วมกับกิจกรรมอื่นใดของสโมสร และการฝึกซ้อมดังกล่าวข้างต้นนั้น ก็ต้องรอตอนที่เพื่อนร่วมทีมของเขาเดินทางกลับบ้านไปหมดแล้ว ถึงจะอนุญาตให้เข้าไปใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่สนามซ้อมของพวกเขาได้ แล้วคำสั่งที่ 2 ที่ตามลงมาติดๆก็คือการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นในช่วงที่เหลือของทางนิวคาสเซิลอีก 2 นัด ทั้งในเกมของทางเอสปันยอนกับเกมที่จะเผชิญหน้ากับทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนั้น ก็ห้ามไม่ให้ตัวของทางอิซัคเข้ามาเกี่ยวข้องใดๆกับเกมทั้ง 2 นัดดังกล่าวด้วย นั่นจึงมาถึงจุดที่หลายฝ่ายเชื่อว่ามันไม่มีทางที่ทางนิวคาสเซิลกับทางอิซัคนั้นจะหวนกลับไปคืนดีกันได้อีกแล้ว จึงนำมาซึ่งรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราที่มีการชี้ชัดลงมาเลยว่า ในตอนนี้ทางฝั่งของนิวคาสเซิลเองก็กำลังรอคอยให้ทางลิเวอร์พูลของเรายื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 เข้าไปอย่างเป็นทางการ เพื่อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ออกไปจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คของพวกเขาเสียที ข่าวล่าสุดสำหรับการย้ายถิ่นของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคมาสู่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนั้น ทางนิวคาสเซิลก็เตรียมรับมือสำหรับข้อเสนอครั้งที่ 2 หลังจากมีการประชุมหารือร่วมกันไปแล้ว #สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเอ็กโคโพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ของพวกเขา เมื่อพูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในส่วนของเกมรุกกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะถอยลงมาดูในตำแหน่งปะการังตัวกลางกันบ้างดีกว่า วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ และหนึ่งในคนที่ทีมของเราพยายามตามเกี้ยวพาราสีมาตลอดช่วงหลายสัปดาห์นี้ ก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากที่เขาเหลือสัญญาผูกมัดกับทางต้นสังกัดปัจจุบันอีกเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้น ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 แล้วตัวของทางเกฮีก็ยืนกรานมาโดยตลอดเลยว่าเขาไม่มีความประสงค์ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยเหตุนี้จึงทำให้ทางพาเลซต้องตัดสินใจแล้วว่าจะยอมขายเขาออกมาแบบตัดราคาในช่วงซัมเมอร์นี้ หรือจะเสี่ยงกับการเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลย เมื่อถึงช่วงซัมเมอร์หน้า ตัวสถานการณ์การไล่ล่าตัวของทางเกฮีณปัจจุบันก็เรียกได้ว่ามีความดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ หลังจากก่อนหน้านี้เราได้รับทราบข่าวกันไปแล้วว่าทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกระโดดเข้ามาร่วมวงแย่งชิงลายเซ็นของเขา ซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเชลซีโครนิเคิลก็มีการออกมาชี้เป้าว่าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็แสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วย นั่นทำให้สถานการณ์ในตอนนี้มันเป็นการแข่งขันกันของม้า 3 ตัวเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของทางเกฮีที่คาดว่าน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่สนนราคาประมาณ 40 ล้านปอนด์ แต่แม้จะเป็นสื่อของทางสิงห์บลูเองพวกเขาก็ออกมายอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่า ในตอนนี้ทีมที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จมากที่สุดยังคงเป็นตัวทางลิเวอร์พูลของเรา หลังจากทางเกฮีมีการออกมายอมรับว่าเขาต้องการที่จะย้ายไปลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์มากกว่าอีก 2 ตัวเลือกที่เหลืออยู่นั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับตำแหน่งปะการังตัวกลางอีกด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนอกจากในรายของเกฮีแล้ว อันที่จริงเรามีลิสต์รายชื่อนักเตะเอาไว้หลายคนเผื่อกรณีที่พลาดเป้าหมายลำดับแรก ก็จะเป็นเป้าหมายลำดับรองๆลงมาที่ถูกไล่ล่าเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของเราอยู่ดี แล้วหนึ่งในคนที่อยู่ในข่ายและตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย ก็คือในรายของทางคาสเตโยรูเคบาปะกรังตัวเก่งของทางสโมสรอาเบราบซิก ประจวบเหมาะกับสถานการณ์ณปัจจุบันที่ในตอนนี้ทางราฟซิกเองก็มีการติดต่อเข้ามาขอซื้อตัวทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรของเรา และถึงขั้นที่มีการเข้าไปพูดคุยกับทางเอเย่นส่วนตัวของทางนักเตะแล้วอีกด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ทางแอนฟิลด์วอชสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการชี้เป้าออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลของเราที่นำโดยทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการมือทองที่มีการมองเห็นเป็นโอกาสในการที่เราจะใช้ความสนใจของตัวเอลเลียตจากทางลาซิกในครั้งนี้ เข้าไปพรากตัวทางลูเคบาเข้ามาเป็นปากกลางตัวกลางคนใหม่ให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตต่อไป อันที่จริงแล้วลิเวอร์พูลก็มีการส่งทีมแมวมองไปเกาะติดฟอร์มการเล่นของทางลูเคบามาอย่างต่อเนื่องในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว และการนำตัวของทางเอลเลียตไปขอแลกเปลี่ยนตัวเขาสลับขั้วมาสู่ทีมแอนฟิลด์จึงน่าจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับทุกฝ่าย แม้ทางแอนฟิลด์วอชจะมีการระบุต่อไปว่าลิเวอร์พูลของเราอาจจะมีความจำเป็นจะต้องเพิ่มเงินส่วนต่างค่าตัวของนักเตะทั้งสองคนนี้ด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ